สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีลังกา Reaction นะฮะ วันนี้เราจะมา Reaction ตัวอย่างของ Shazam Fury of the God นะฮะ หรือชื่อไทยว่า Shazam จุดเดือดเทพเจ้านะฮะ เป็นหนังภาคสองของหนังที่ผมอาจจะพูดได้ว่าสำหรับผมนะ อย่างน้อยก็สำหรับผมคือหนัง Live Action ของ ดี ซี ยู ที่ดีที่สุดนะครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่ดีที่สุด แอคชั่นมันอาจจะสู้เรื่องอื่นไม่ได้นะแต่ในเชิงของดราม่าในเชิงของตัวละครในเชิงของสิ่งที่มันอยากจะเล่าผมคิดว่า Shazam ภาคแรกคือ คือตัวอย่างที่หนังที่ประสบความสำเร็จหนังที่เป็นเนื้อหนังที่เป็นที่เป็นเนื้อเป็นหนังจับต้องได้ไม่ต้องเป็นแบบเป็นแบบยิ่งใหญ่อลังการก็สนุกได้ดีได้ ผมรู้สึกว่า Shazam ของ ดี ซี เนี่ยคือตัวอย่างหนังเรื่องนั้นนะฮะแล้วก็ฉากที่อพาร์ตเมนต์ฉากที่เปิดประตูที่หน้าอพาร์ตเมนต์ยังเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าแม้ว่าผมจะลืมหนังส่วนอื่นไปแล้วแต่ส่วนนั้นยังติดตรึงอยู่ในสมองของเราเลยนะครับโดยหนังเรื่องนี้เนี่ยยังคงได้ผู้กำกับคนเดิมนะฮะคือคุณเดวิดเอฟแซนเบิร์กนะฮะที่กำกับภาคแรกกำกับพวกแอนนาเบลเนี่ยมากำกับหนังเรื่องนี้ด้วย แล้วก็ยังได้มือเขียนบทกลับมาคนแรกคือคุณแฮร์รี่เกเดนนะฮะที่เขียนบทภาคที่แล้ว แล้วก็ยังเพิ่มคุณคริสมอร์แกนที่เป็นคนเขียนบทพวกแฟรนไชส์ Fast and Furious เนี่ยมาร่วมมาร่วมเขียนบทตรงนี้ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นงานรวมคนสาย mass มารวมตัวอยู่ด้วยกันนะฮะก็เลยน่าจะพอรับประกันได้ว่าหนังเนี่ยมันน่าจะสนุกยิ่งขึ้นยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นเพราะในงาน Comic Con นะพี่พุ่มกลับมาบอกว่า Warner Brothers ให้ตังค์มากขึ้นนะภาคเนี้ยแล้วผมก็ใช้หมดไปกับพวกฉากแอคชั่นทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นก็มาดูกันเลยแล้วกันว่าฉากแอคชั่นที่เขาบอกว่าเขาใช้เงินไปเยอะเนี่ยมันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะ ไปดูกันเลย
I'm an idiot. It's showtime! I don't deserve these powers, if I'm being honest. Like, what am I even contributing?
อืม
Ow! There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it. Aquaman is literally huge and he's so manly. And Batman is so cool. And I'm just me.
อืมอืมโอ้แล้วมึงพลาดเยอะด้วย
I feel like a fraud. It doesn't matter. Um, anyway, the wizard gave me superpowers. And then everybody got superpowers.
เหมือนเล่าภาคหนึ่งให้ฟังอ่ะ
Everyone going?
To fight crime?
Okay.
Now everyone's kinda like doing their own thing, and I'm the only one trying to keep it together.
You understand I'm a pediatrician, right?
เอ้าแอนนาเบล โอ้
Listen to me, Billy.
เอมิ เนม
Fate of your world depends on it. The daughters of Atlas are coming for you.
Children stole the power of all the gods.
อืม
This is very personal, Billy.
อืม
Look, I might not have as much experience as you 'cause I'm not super old like you, but I've seen all of the Fast and the Furious movies, lady. It's all about family.
Family! Guys, that was a signal.
อืม อืม
Your world will not survive this.
I don't know how we fight powers like this.
มังกรเลยเหรอขี่ มังกรเลยเหรอ
I think I know how to fix this dude, but I really don't.
Really? Everyone can be worthy if given a chance.
อืม
Now go fight for your family. Go fight for the world.
The Chelsea Girl นะครับเมื่อกี้
<laughs> I just threw a truck at a dragon. I love my life.
อืม ผมรู้สึกว่า element ที่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในเรื่องเขาน่าจะอาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกมามากกว่านะน่าจะ เมื่อกี้จะโนเวนโมคายแล้ว เขาน่าจะกักไว้บอกในส่วนอื่นมากกว่าเพราะตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นเรื่องของโชว์ความสนุกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ออกมาเป็นเด็กๆแต่ว่าขณะเดียวกันแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่า มันไม่ได้มี part ของที่ทำให้รู้สึกว่าภาคแรกมันสนุกในการที่แบบ เฮ้ยพระเอกได้ลองพลังนู่นนั่นนี่ยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้เหมือนทุกคนสู้เป็นแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันกลายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งอะในการที่ฝั่งนี้ก็มีพลังฝั่งโน้นก็มีพลังแล้วก็สู้กัน มันไม่มีดราม่าหรือความแตกต่างที่ผมรู้สึกว่าในภาคแรกมันให้จากตัวอย่างได้แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าหนังมันจะแย่นะแค่มีความรู้สึกว่าถ้าวัดจากตัวอย่างแค่ดูตัวอย่างเนี้ยยังรู้สึกว่ามันสูญเสียสิ่งที่มันทำให้มันเข้มแข็งไปคือส่วนที่มันรู้สึกว่าตัวละครนี้มันเป็นยังเป็นเด็กๆยังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแต่เนี้ยมันเหมือนว่ามันเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นภาระหน้าที่ของการเป็นชาแซมกับตัวมันมันเริ่มใกล้เคียงกันมากขึ้นมันเหมือนแบบท่อนแรกที่มันรู้สึกว่ามันตลกตลกจากการที่ที่ทำทั้งสองเวอร์ชันได้ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ว่า หนังเรื่องนี้มันก็อาจจะ เป็นเรื่องราวของครอบครัวทำให้ทำให้สามารถทำให้เข้าใจว่าอ๋อชาแซมมันจะต่างจากซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นยังไงในเมื่อตัวละครที่เป็นบิลลี่มันเริ่มมันเริ่มโตขึ้นแล้วเขาจะสร้างชาแซมให้มันแตกต่างได้ไงเพราะใน comic อะ บิลลี่มันเป็นเด็กตลอดกาลนึกออกไหมใน comic มันไม่ต้องมาห่วงว่านักแสดงจะโตหรือมีอะไรมันก็เป็นเด็กตลอดกาลแต่เนี้ย มันแตกต่างออกไปเมื่อนักแสดงโตขึ้นคุณจะปรับ เรื่องราวยังไงคุณจะปรับตรงนี้ยังไงว่าคุณไม่สามารถเล่าเรื่องราวของเด็กตลอดกาลที่แค่มีพลังเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วคุณไม่สามารถจะเล่นดราม่าเดิมๆซ้ำได้แล้วคุณไปหาดราม่าใหม่ๆเล่นเออมันมันมันเป็นความยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับผมนะที่ ที่มันจะทำยังไงให้ยังสดใหม่ด้วยองค์ประกอบที่ทำให้มันเป็นตัวมันมันได้เริ่มหายไปทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับ เอ่อนี่คือทั้งหมดนะฮะของ Reaction ในส่วนของชาแซมนะครับในส่วนต่อไปน่าจะเป็น Andor นะครับสำหรับสมาชิกทั่วไปก็เจอกัน สิบเอ็ดโมงสำหรับสมาชิกที่ เป็นชุบแป้งทอดขึ้นไปก็อาจจะเจอกันเร็วหน่อยผมจะรีบตัดรีบลงแล้วนะครับแล้วก็เย็นนี้มีรีวิวสดประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนิดนึงไปดูรอบสื่อของ Emergency Declaration นะครับหนังเกาหลีฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่ที่เขาเข้ามาแล้วก็บอกว่าเป็นเหมือนเป็นฟอร์มยักษ์ของปีนี้ที่เกาหลีเขาตั้งใจส่งมาก็เดี๋ยวไปดูว่าเดี๋ยวรีบมารีวิวสดในช่วงดึกค่ำๆวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell กันได้วันนี้ผมดีมจากตีลังกาดูหนังไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย